สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่กับช่องเอซังนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดู หัวลาก ซีรีส์เจ็ดร้อยหัวลากแท้นะ เกียร์กึ่งออโต้นะครับ เดี๋ยวผมจะ พามาดูรายละเอียดนะครับว่าทำไม ถึงต้องเป็นเกียร์กึ่งออโต้สิบหก ว่ามันมีจุด ดีตรงไหน จุด ด้อยตรงไหนนะครับ จุดด้อยมีอย่างเดียวนะการบำรุงรักษานะครับ แต่เรื่องการบำรุงรักษาก็คือ ทางเราสามารถดูแลบำรุงรักษาได้นะ เพราะว่ารถ ที่เราขายไปก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เพราะว่าเราจะทำการตรวจเช็คไป โดยละเอียดนะครับ โดยละเอียด จะประมาณนี้นะเดี๋ยวจุดแรกเลยเราไปดูเครื่องก่อนเลยครับ หัวใจหลักๆของมันเลย ก็คือจะเป็นเครื่องนะ เป็นเครื่อง อี สาม นะครับ อี สาม ตัวนี้ก็จะเป็น ยูโรห้านะ ยูโรห้านี่ก็คือ เป็นมาตรฐานไอเสียนะครับ แต่ว่า โดยรายละเอียดของตัวมันนะ ก็คือ มันจะได้เรื่องความประหยัดนะครับ พวกยูโรห้าพวกอะไรพวกเนี้ย แต่ตัวนี้จะเป็นตัว สี่ร้อยห้าสิบ ก็เป็นมาตรฐานไอเสียสูงนะ ก็คือปล่อยมลพิษน้อยอย่างเงี้ย นั่นแหละ การปล่อยมลพิษน้อยก็คือ เขาเรียกว่าอะไร หัวฉีด พวกหัวฉีดอะไรพวกนี้นะครับ ฉีดรูมันจะเล็กพวกนี้ รูมันจะเล็กมาก แล้วก็มันจะทำแรงดันน้ำมันได้สูงนะพวกนี้ แล้วก็จะทำให้ เวลาจุดระเบิดนะครับ มันจะจุดระเบิดได้สมบูรณ์นะ มันก็คือจะปล่อยมลพิษออกมาได้น้อย ออกมาน้อย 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 ทีนี้ก็จะมีระบบบำบัดไอเสีย เผาไอเสียอะไรพวกนี้เลยครับ มันก็จะช่วย ก็ หลังจากดูเครื่องเสร็จก็จะเป็นเกียร์แล้วทีนี้ เกียร์ก็จะเป็นตัวนี้ อืม ตัวนี้เลย นี่ เป็นเกียร์ Zf นะครับ เป็นเกียร์ Zf เป็นกึ่งออโต้นะ สิบหก speed ตัวนี้เขาถ้าเป็นตัวนอกนะ ถ้าเป็นตัวที่มาจากนอกมันจะมี retard มาด้วย นี่นะครับ retard คือตัวนี้ ชุดตัวนี้ ชุดด้านหลังตัวนี้แหละนะ ชุดตัวนี้แหละ ด้านหลังนี่แหละ จะทำให้ เหมือน ดึงรถไว้นะครับ ดึงรถไว้ ก็นี่เลย ระบบสายฟงสายไฟ สายลม พวกความปลอดภัยนี่สูงมากนะ รุ่นนี้ ก็จะมีเรดาร์ด้านหน้า ตรวจจับ รถด้านหน้า นี่ จะมีเรดาร์ตัวนี้ คอยตรวจจับรถ ด้านหน้า ก็ ก็จะมีพวกเซ็นเซอร์ล้อนะครับนี่เซ็นเซอร์ล้อ เซ็นเซอร์ล้อพวกนี้นี่สายไฟพวกนี้ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ล้อนะครับ ก็จะเป็นระบบเบรก อี บี เอส นะก็คือมีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยด้วยนะครับ ช่วยในการทำงาน นี่ล้อด้านหลังก็จะมี มีเซ็นเซอร์ล้อด้วย นี่เห็นไหม ปึ๊บนี่แหละตัวนี้แหละ นี่จะช่วย ช่วยจับล้อนะครับ แล้วก็จะเป็นวาล์วเบรก วาล์วเบรกที่เป็น อี บี เอส นะ นี่จะอยู่ด้านหลังนี่ใต้จานลากนี่ครับ นี่ไม่รู้เห็นเปล่านี่แหละตัวนี้แหละ เห็นตัวนี้ ใช้ของเว็บโก้นะครับ หรือเรียกว่าโมดูลก็ได้ แต่ผมเรียกวาล์วเบรกธรรมดานี่แหละ อ่าก็จะมีอิเล็กทรอนิกส์มาช่วยในการสั่งงานด้วย ก็ ช็อคเบรกจะมีทั้งหมด สามสี่ ระดับ ก็จะมี Engine Brake นะครับแล้วก็ Retard ก็ช็อคเบรก ช็อคเบรกจะเป็นตัวนี้เลย นี่แหละ ถ้าระบบครบๆสมบูรณ์นะก็จะ ใช้ระบบพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีล็อกความเร็ว cruise control นะครับแล้วก็ ล็อกระยะ หรือก็ Adaptive นั่นแหละ เรียกภาษาไทยก็ได้ล็อกระยะนั่นแหละครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ นี่แหละ แต่ที่ผมทำขายออกไปก็คือระบบจะเต็มทั้งหมดเลยนะ ระบบก็คือจะใช้ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไร กันลื่น พวก วี เอส ซี อะไรพวกนี้นะเหมือนรถเก๋งรถ ระดับหรูบ้านเราเลยนี่ ตัวนี้ก็จะช่วยกันลื่นได้ เพราะว่าเซนเซอร์มันจะจับล้อนะมันจะจับล้อว่าถ้าล้อ เมื่อไหร่ที่ล้อหมุนไม่เท่ากันนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนว่าล้อลื่นแล้วก็ ระบบเครื่องก็จะตัดกำลังลงนะครับ ง่ายๆประมาณนั้น ก็คือเมื่อไหร่ที่ล้อลื่นนะครับรถก็จะตัดกำลัง เพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้มันลื่นนั่นแหละ ก็จะประมาณนี้ระบบโอ้เยอะมากเลย เครื่องก็แห้งๆเลยสวยๆเลยนะครับ อาจจะแพงหน่อยนะ เพราะว่า บางคนถามบอกเวลาทำทำรถราคานี้ทำไมไม่ แต่งไม่เยอะเลย เพราะว่า เราให้ระบบ ให้ระบบความปลอดภัยต่างๆไปเยอะแล้วนะครับ อืม ประมาณนั้น เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดคนขับรถทั่วไปนะ คนขับรถบรรทุกทั่วไปเนี่ย ถ้า ถ้ามีระบบแบบนี้นะ ครบครบเต็มเต็มแบบเนี้ย มัน มันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ มันจะช่วยคนขับให้แบบไม่เหนื่อยล้านะ ลด ลดอาการเหนื่อยล้าเวลาการขับขี่นะครับ โอ้ ถ้าให้พูดเป็นคำพูดเนี่ยเยอะ แต่สำหรับ แต่งสวยมันก็มันก็จะอีกแบบหนึ่งนะ แต่ถ้าแต่งสวยก็ได้นะ ก็ต้องเพิ่มราคาขึ้นไปอีกนะครับ นี่ ถ้าคนเคยขับรถบรรทุกเนี่ยเขาจะรู้เลย ว่าถ้ามีระบบพวกนี้ครบนะ มันจะ สุดยอดจริง ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ นี่แหละสาเหตุหลักๆทำไม ถึงต้องเป็นออโต้ ประมาณนี้นะ ไม่ถึงต้องเป็นออโต้ เพราะขับขี่สบายนะครับ ก็คือออโต้ถ้าถ้าซื้อจากผมเนี่ย ก็จะมีการดูแลนะ การดูแลระบบเกียร์ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรพวกนี้แหละ ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนิดๆหน่อยๆครับ ก็คือปัญหา หลักๆส่วนใหญ่อะก็ เล็กน้อยนะ ถือว่าเล็กน้อยนะครับที่เจอ เพราะว่าที่ปล่อยออกไปที่ขายออกไปยังไม่ค่อยเจอมีปัญหา หนักๆอะยังไม่มีครับ หนักๆ เกียร์พวกนี้นะ ก็ถ้าเป็นสิบหกเกียร์พวกนี้มันก็จะได้ทั้ง ทางเรียบ ขึ้นเขา ขึ้นเขาก็ได้ทางเรียบก็ได้ เอาเป็นว่าวิ่งขาหนึ่งอะไม่เหนื่อยอะ เจ็ดแปดร้อยโลนี่ไม่มีเหนื่อยนะครับ ไม่มีแป้นคลัตช์ด้วย ก็คือถ้าอยากเชนเกียร์ก็ดึงดึงคันเกียร์ถอยหลังเลยรุ่นนี้ง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากมาย นี่แหละระบบเขาก็ เยอะระบบจริงๆจริงๆอะเยอะมาก ระบบเกี่ยวกับความปลอดภัยนะ ก็ ที่ผมทำขายออกไปส่วนใหญ่ก็คนขับติดใจนะครับติดใจ ติดใจในรถนะ ไม่ได้ติดใจรูปลักษณ์อะไรเลย ติดใจในเวลาการขับขี่อะไรพวกนี้นะ แต่ขออย่างหนึ่งครับ อย่าไป remap อย่าไปอะไรทำอะไรที่อื่นนะเวลาดูแลแล้วมันจะลำบากอะไรพวกเนี้ยเวลาผมดูแลครับ จะดูแลลำบาก จะภาพคัสซี ก็คัสซีคันนี้ที่มาเป็นสนิมก็มีแค่ตรงนี้นะนี่นี่เป็นแค่ตรงนี้ ผิวผิวบางๆเนี่ยนะ ก็เอาออกแล้วก็พ่นสีก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ต้องลองมาขับนะครับใคร อยากรู้ว่าระบบ เอาง่ายๆ เทียบกับพวก Volvo Scania ได้เลยนะครับ พวกตัวท็อปเขาได้เลย เรื่องระบบความปลอดภัยเนี่ย ไม่ต้องกลัว นี่ แม้แต่ตัวลูกนี่นะยังมีไฟฟ้านะครับนี่ นี่ใช้ของเว็บโก้นี่ เห็นไหม ไฟฟ้าเห็นไหมนี่ปลั๊กไฟเนี่ย เหยียดถอด นี่ตัวนี้จะเป็นตัวสั่งใบลูกนะ ถ้าเป็นแบบของบ้านเราก็จะเป็นตัวธรรมดาก็คือก็คือไม่มีไฟฟ้าตัวนี้มาช่วยนะเนี่ย เอาง่ายๆคือไม่มีอิเล็กทรอนิกส์มาช่วยนะ คือระบบเขาให้มาเต็มๆให้มาเต็มจริงๆอ่ะ ก็ทีนี้ก็อยู่ที่มุมมองของลูกค้าแล้วนะ ว่า จะเลือกแบบไหนนะครับ ก็ระบบพวกนี้เดี๋ยวเราตัดตัดระบบออกให้นะนี่ ไม่ได้ใช้ แต่ถังนี้เอาไว้งี้แหละ เดี๋ยวมันดูโล่งๆไปมันจะไม่สวย ก็ ใครไม่เข้าใจก็คือรถรถเก๋งในระดับหรูบ้านเราเลยนะระบบอะ อืมประมาณนั้นเลยนะครับมาสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ ติดตามแล้วก็เข้ามารับชม สวัสดีครับผม